นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
อ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้อากาศเป็นยังไงบ้างเอ่ย อากาศหนาวเนาะ เช้านี้ใครได้ทานข้าวมาบ้าง อ๋อเอามือลงค่ะ สู่บทเรียนกันนะคะ วันนี้คุณครูจากที่หนูเห็นบนหน้าจอแล้วก็เห็นบนกระดานใช่ไหมคะ พอจะทราบไหมเอ่ยว่าวันนี้คุณครูจะสอนเรื่องอะไรเอ่ย อ๋อ ถูกต้องค่ะ วันนี้คุณครูจะสอนเรื่องสุภาษิตคำพังเพยนะคะอ่ะมีนักเรียนคนไหนเคยได้ยินบ้าง พอจะทราบความหมายของคำสุภาษิตคำพังเพยบ้าง อ่ะมีไหมอ๋อเพื่อนรู้อ่ะยืนขึ้นค่ะ เพื่อนเขายกมือใช่ไหมคะว่าคำสุภาษิตกับคำพังเพยเนี่ยเขาพอจะรู้ความหมายอยู่เป็นยังไงคะความหมายคำสุภาษิตคำพังเพย
คำสุภาษิตก็คือคำสั่งสอนคติเตือนใจให้ข้อคิดค่ะ ส่วนคำพังเพยก็คือจะเสียดสีเป็นคำเชิงประชดประชัน เปรียบเทียบค่ะ
อ่าถูกต้องเนาะอ่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ ค่ะตั้งใจมากอ่าเมื่อกี้เพื่อนเขาได้พออธิบายให้ฟังเนาะว่าในความเข้าใจของเขาเนี่ยว่าคำสุภาษิตกับคำพังเพยเนี่ยเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าคำสุภาษิตกับคำพังเพยที่นักเรียนหรือเพื่อนๆเขาเข้าใจเนี่ยมันเข้าใจถูกต้องตรงตามที่คุณครูจะสอนหรือเปล่านะคะ อ่ะจุดประสงค์ในการเรียนของวันนี้นะคะก็คือบอกความหมายของสำนวน คำพังเพยและก็สุภาษิตได้ และสองสิ่งที่สำคัญก็คือเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างคำพังเพยและคำสุภาษิตนะคะ และสามเนี่ยเมื่อกระบวนการเรียนรู้ทั้งหมดเรียนรู้ไปเนี่ยเราจะสอนให้นักเรียนเนี่ยมีความใฝ่รู้และมีความรับผิดชอบนะคะ อ่ะต่อไปนะคะเราจะมาเริ่มเรียนกันแล้วเนาะคำสุภาษิตกับคำพังเพย อ่ะความหมายของสำนวนเป็นยังไงเอ่ยลูก
เปรียบเทียบโดยการนำความเป็นไปของสิ่งนั้นๆมาเปรียบเทียบกับความประพฤติของคน
อ่านี่คือความหมายของสำนวนนะคะ ต่อไป ความหมายของคำพังเพยเป็นยังไงคะ
ลักษณะคล้ายสุภาษิตเป็นคำกล่าวที่มีลักษณะติชมแสดงความคิดเห็นอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อเตือนให้คิดหรือคำกล่าวที่ไว้ให้ตีความหมายเข้ากับเรื่อง
อ่าอันนี้ คือความหมายของคำพังเพย และสุดท้ายความหมายของสุภาษิตคือ
ข้อความสั้นๆ กระทัดรัด แต่มีความหมายชัดเจนลึกซึ้ง มีคติสอนใจหรือความจริงเกี่ยวกับการคิด และแนวปฏิบัติซึ่งสามารถพิสูจน์เชื่อถือได้
อ่ะซึ่งคำสุภาษิตแล้วก็คำพังเพยใช่ไหมคะ มันจะเห็นได้ว่ามีความแตกต่างกันอยู่ เดี๋ยวคุณครูจะแจกใบงานให้หนู ไปอ่า แจกเพื่อนให้คุณครูหน่อยค่ะ อ่าคนละหนึ่งแผ่นนะคะ เดี๋ยวเราดูบนหน้าจอก่อนนะคะนักเรียน เห็นไหมคะว่าบนหน้าจอเนี่ยสำนวนสุภาษิตคำพังเพยเนี่ยมีความแตกต่างกัน จะเห็นได้ว่าสำนวนเนี่ยใช้ถ้อยคำที่ยังไงคะ เออคมคายได้ไงอีก
ใจความเปรียบเทียบ
อ๋อมีการใช้ใจความเปรียบเทียบต่อไป สุภาษิตล่ะคะนักเรียนมีลักษณะเป็นอย่างไรคะ
ให้คติสอนใจ สอนให้ประพฤติดีงาม
และคำพังเพยล่ะคะลักษณะเป็นยังไงลูก
ถ้อยคำคล้องจอง เตือนใจในการดำเนินชีวิต
อ่ะอันนี้คือลักษณะของสำนวนสุภาษิตแล้วก็คำพังเพยนะคะอ่ะให้หนูศึกษาใบงานดูค่ะ โดยที่ในแต่ละกลุ่มเราจะช่วยกันคิดนะคะ โดยที่นี่คู่ของเราตามกระดานที่ครูติดหัวข้อไว้เลยค่ะ จะมีคำสุภาษิตกับคำพังเพยให้หนู โดยที่ครูจะแจกบัตรคำ ในแต่ละกลุ่มให้คนละ สองบัตรคำนะคะ แล้วให้หนูช่วยกันคิดว่า เอ๊ะอย่างเช่น สิ่งที่หนูได้ เช่นได้คำว่าเป็นเชิงเปรียบเทียบเนี่ย จะอยู่ในส่วนของสุภาษิตหรือคำพังเพย หรือว่าถ้ากลุ่มของหนูได้ยังไงคะ ได้คำอื่นเป็นยังไง เป็นคติสอนใจแบบนี้จะอยู่ในส่วนของคำสุภาษิตหรือคำพังเพย ให้ในกลุ่มของเราช่วยกันคิดนะคะ เข้าใจไหมคะ อ่ะกลุ่มไหนเสร็จแล้วยกมือเลยค่ะ คิดได้อู้ครูขาหนูคิดได้อ่ะเชิญค่ะ เชิญกลุ่มคุณนิวเลยค่ะ อ่ะส่งตัวแทนมาเลยค่ะ อ่ะกลุ่มต่อไปค่ะ กลุ่มไหนคิดได้เชิญเลยค่ะ เชิญหน้าห้องเลยค่ะลูก เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะจาก ที่เราได้ให้ไปเนาะเพื่อนๆได้มาติดแต่ละกลุ่มเนาะระหว่างลักษณะของคำสุภาษิตแล้วก็คำพังเพยอ่ะช่วยกันตรวจสอบสิถูกต้องหมดไหมคะ ถูกไหมคะ อ่าไหนคุณครูตรวจดูก่อนเนาะสุภาษิตเนี้ยเป็นคำยังไงคะเตือนใจในการดำเนินชีวิตเป็นถ้อยคำที่คล้องจองใช่ไหมคะเป็นคติสอนใจให้ข้อคิด ให้ประพฤติดีงามอ่ะถูกต้องค่ะต่อไปคำพังเพยเป็นไงคะเชิงเปรียบเทียบเสียดสีเป็นข้อเตือนใจ และเป็นถ้อยคำที่มักจะใช้คำประชดประชันเสียดสีใช่ไหมคะและเป็นคำสั่งสอนอ่ะอันนี้คือลักษณะของคำสุภาษิตกับคำพังเพยจากที่หนูได้อ่านทำความเข้าใจใน ใบความรู้นะคะ ลำดับต่อไป สุภาษิตคำพังเพยเนี่ยมีเยอะมากเลยเนาะเดี๋ยวเราจะยกตัวอย่าง เดี๋ยวให้ตอบว่าในภาพที่ปรากฏอยู่เนี่ยเป็นสำนวนสุภาษิตอะไรนะคะเรามาเล่นเกมรู้หรือไม่นะคะ ภาพนี้ ไหนใครตอบได้บ้าง เป็นภาพ คนอยู่บนอะไรคะ อ๋ออยู่บนเรือใช่ไหมคะโดยที่ครูมีคำใบ้ให้ก็คืออะไรเอาเท้าราน้ำคิดว่าเป็นสำนวนสุภาษิตคำว่าอะไรเอ่ยประโยคว่าอะไรคะ โอ้เก่งมากค่ะมือไม่พายเอาเท้าราน้ำนะคะต่อไป ถังข้าวสาร
หนูตกถังข้าวสาร
อ๋อถูกต้องค่ะหนูตกถังข้าวสารนะคะเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมกัน เกมนี้จะไม่มีภาพให้หนูดู แต่เมื่อหนูได้บัตรคำไป หนูจะต้องไปหาคู่ของตัวเองในประโยคนั้น อย่างเช่นครูลอง ถามความเข้าใจแล้วกันอะไก่งามถ้าในประโยคนี้ในสำนวนสุภาษิตเนี่ยควรจะเป็นในประโยคว่าอะไรคะ
ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง
โอ้เก่งมากเลยค่ะอ่ะเดี๋ยวครูจะแจกบัตรคำให้นะคะ ให้หนูไปหาคู่ของตัวเองละหนึ่งบัตรคำค่ะเริ่มค่ะหาคู่ตัวเองได้เลยค่ะ
โอเคเรื่อง
อ่าเมื่อได้คู่ของตัวเองแล้วให้หนูไปยืนรวมกันจุดตัวเองเลยค่ะ คำแรกได้คำว่า
ไก่เห็นค่ะ ตีงูค่ะ
งูเห็น
ลงไก่ค่ะ
อ๋อได้ประโยครวมกันเป็นอะไรคะกลุ่มนี้
ไก่เห็นตีนงูงูเห็นนม
อ่าถูกต้องค่ะต่อไปค่ะกลุ่มต่อไปค่ะ
รักวัว
ชูสูงๆเลยค่ะ
ไอตี
อ่ารวมเป็นประโยคว่าไงคะ
รักวัวให้ผูกรักลูกให้ตี
อ๋อเก่งมากค่ะต่อไปค่ะ
รำไม่ดี โทษปี
โทษกลอง
อ่ารวมเป็นประโยคได้ว่าอะไรคะ
รำไม่ดีโทษปี่โทษกลอง
อ๋อเก่งมากค่ะต่อไปกลุ่มสุดท้ายได้อะไรคะ
ไก่งามค่ะ
เพราะขนครับ คนงาม
เพราะแต่งค่ะ
อ่ารวมประโยคได้อะไรคะ
ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งค่ะ
อ่ะเก่งมากเลยค่ะให้หนูเข้าไปนั่งที่ตัวเองเลยค่ะ อ่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ อ่ะหลังจากที่หนูพอจะทราบแล้วนะคะว่า สำนวนสุภาษิตเนี่ยมีข้อแตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยวครูจะสุ่มเลขที่ ให้หนูออกมาสรุปองค์ความรู้ที่เราเรียนในวันนี้ ว่าสำนวนสุภาษิตที่หนูเข้าใจเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะอ่าเลขที่สามค่ะปรบมือให้เลขที่สามหน่อยค่ะ อ่าไหนใครเอ่ยเลขที่สามเชิญหน้าห้องเลยค่ะ อ๋อเรามาดูเพื่อนเขาจะสรุปองค์ความรู้ที่เราเรียนในวันนี้ละว่าสุภาษิตคำพังเพยเนี่ยมีความเหมือนแตกต่างกันอย่างไร อ่ะผู้โชคดีค่ะ อ่ะคำพังเพยในความเข้าใจของหนูเนี่ยเป็นยังไงคะ
คำพังเพยจะเป็น สำนวนที่เสียดสีเป็นเชิงเปรียบเทียบแล้วก็ให้ คติเตือนใจค่ะ
เพื่อนบอกเด่นๆก็คือเขาใช้คำพูดที่ยังไงคะ ประชดประชัน เสียดสีใช่ไหมคะต่อไปสุภาษิตล่ะคะ
สุภาษิตจะเป็น สำนวนที่ให้ความให้เราประพฤติดีงามเป็นให้ข้อคิดแล้วก็ไม่เสียดสีค่ะ
อ๋อจะใช้ถ้อยคำที่มันเป็นไงคะ
เอ่อ คล้องจอง
อ่าใช้ถ้อยคำที่คล้องจองกันนะคะปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ เชิญนั่งเลยค่ะ อ่าเดี๋ยวเราจะสุ่มอีกหนึ่งคนผู้โชคดี อ๋อให้มาสรุป ความรู้ว่าเห็นด้วยหรือเปล่ากับที่เพื่อนเขาสามารถสรุปองค์ความรู้ไป เลขที่ออกนะคะ เลขที่ออกได้แก่ สิบสี่ค่ะปรบมือให้สิบสี่เลยค่ะ อ๋อเชิญหน้าห้องเลยค่ะ อ๋อสุภาษิตกับคำพังเพยเนี่ยมีอะไรบ้างที่หนูเห็นความแตกต่างแบบชัดเจนเลย
คำสุภาษิตจะเป็น ให้ประพฤติดีงามค่ะแต่ว่า จะไม่เสียดสีส่วนคำพังเพยจะเสียดสีค่ะข้อแตกต่างที่ชัดเจน
อ๋อถูกต้องค่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ อ่ะเชิญค่ะ อ่ะและต่อไปนะคะสุ่มคนสุดท้าย ให้หนูออกมา ยกตัวอย่างสุภาษิตหรือคำพังเพยก็ได้หนึ่งประโยคนะคะ ข้างหลังเสียงดังอ่ะ อ่ะเลขที่ออก อ่ะเลขที่ออกเลขที่สี่ค่ะปรบมือให้เลขที่สี่หน่อยค่ะ อ่ะเชิญเลยค่ะครูจะให้หนูมายกตัวอย่างสำนวนสุภาษิตหนึ่งประโยค อะไรเอ่ยที่หนูพอจะคิดออก
รำไม่ดีโทษปี่โทษกลองค่ะ
อ่ะรำไม่ดีโทษปี่โทษกลองเป็นสำนวนสุภาษิตไหมคะ
เป็น
อ๋อเป็นนะคะอ่ะถูกต้องค่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ อ่ะไหนใครจะพอจะทราบความหมายบ้างรำไม่ดีโทษปี่โทษกลอง ความหมายของสำนวนสุภาษิตนี้เป็นยังไง ไหนใครตอบได้ยกมือเลยค่ะ อ๋อปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ อ่ะยืนขึ้นเลยค่ะอ่ะเชิญหน้าห้องค่ะ ความหมายของรำไม่ดีโทษปี่โทษกลอง เป็นยังไงเอ่ย
ทำอะไรไม่ดีแล้วโทษคนอื่น
อ๋อถูกต้องค่ะความหมายคือทำไม่อะไรไม่ดีแล้วโทษคนอื่นใช่ไหมคะ เหมือนกับตัวเองรำไม่ดีแต่ไปโทษปี่โทษกลองอุ้ยปี่กลองเนี่ยตีไม่เข้าจังหวะทำให้เรารำไม่ดีอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเพื่อนแปลความหมายได้ถูกต้องค่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ อ่าแล้ววันนี้นะคะเราก็ได้เรียนเรื่องอะไรไปเอ่ยนักเรียน อ่าวันนี้เราได้เรียนเรื่องสำนวนสุภาษิตและคำพังเพยไปแล้วใช่ไหมคะ เราได้เห็นถึงข้อแตกต่าง ได้เห็นถึงความหมายของคำสุภาษิตคำพังเพยแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นตอนนี้หนูพอจะรู้ความหมายของคำสุภาษิตคำพังเพยหรือยังคะ อ่ารู้แล้วใช่ไหมคะอ่าเดี๋ยวครูมีการบ้านให้นะคะ ให้หนูทุกคนไปสรุปเป็นแผนภาพความคิด เรื่องสำนวนสุภาษิตคำพังเพย มาส่งให้ครูในคาบต่อไป รับทราบ ทราบค่ะ อ่าเดี๋ยวเราเก็บใบงานไว้ที่นักเรียนนะคะ แล้วก็เอาบัตรคำมาคืนให้คุณครูให้สมาชิก แต่ละคนรวบรวมที่หัวหน้ากลุ่มมาคืนให้ครูค่ะ เก็บใบงานไว้นะคะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะคุณครู